พลังที่ว่าโกงความตายได้ พลังที่ทำให้คนนั้นเป็นอมตะก็มีจุดอ่อนและมีขีดจำกัดเหมือนกันครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงจุดอ่อนของพลังที่เป็นอมตะนะครับไอ้พวกพลังโกงความตายทั้งหลายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพลังโกงๆนะแต่ก็มีจุดอ่อนมีขีดจำกัดบ้างเหมือนกันครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะสรุปกันให้แบบสั้นๆรวดเร็วกระชับฉับไวครับว่าจุดอ่อนหรือขีดจำกัดของพลังอมตะพวกนี้ครับมีในรูปแบบไหนกันบ้างครับจุดอ่อนของพลังผลปีศาจวาลาวาลาที่ฮอว์คินเป็นผู้ครอบครองอยู่ครับก็คือพลังนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีหลายชีวิตด้วยกันให้คนอื่นเนี่ยรับ damage แทนได้ครับแต่จากตอนล่าสุดนี่ครับผมเราก็ได้ค้นพบจุดอ่อนหรือว่าความที่จะเป็นขีดจำกัดของพลังนี้แล้วนะ จากตอนที่คิลเลอร์เนี่ยต่อสู้กับฮอว์คินนั่นเองครับฮอว์คินเนี่ยจะมีตุ๊กตาฟางของยุทธัตคิดอยู่นั่นเองครับทำให้ทุก damage ที่มีการโจมตีใส่ฮอว์คินเนี่ยคนที่รับ damage เข้าไปหรือว่าได้รับความบาดเจ็บได้รับความเสียหายเนี่ยมันจะเป็นยุทธัตคิดครับแต่ด้วยความที่มีชั้นเชิงในการต่อสู้อย่างมากของคิลเลอร์นะครับคิลเลอร์เลือกที่จะเสี่ยงตัดแขนซ้ายของฮอว์คินครับ damage นั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปส่งผลกับยุทธัตคิดครับเพราะว่าแขนซ้ายของยุทธัตคิดเนี่ยมันไม่มีครับกลายเป็นว่าพอ damage ไม่มีที่ไปความเสียหายไม่มีที่ไปครับ damage ที่โจมตีไปนะครับมันก็จะตกอยู่กับฮอว์คินล้วนๆครับก็จะเป็นทางด้านฮอว์คินนะครับที่โดนคิลเลอร์เนี่ยตัดแขนไปครับก็เป็นจุดอ่อนของฮอว์คินที่เราได้รู้นั่นเองครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนนะครับเป็นขีดจำกัดของพลังฮอว์คินที่มันมีโอกาสน้อยมากเหมือนกันนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับเพราะอย่างกรณีนี้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกันครับศัตรูที่ฮอว์คินทำการผูกหุ่นฟางไว้เนี่ยครับมันก็ต้องแบบมีความพิกลพิการไงครับแขนขาดมือขาดอะไรอย่างงี้ครับถ้า damage ไม่มีที่ไปเดี๋ยวฮอว์คินก็จะเป็นฝ่ายรับ damage ไปแทนนะครับถือว่าเป็นความโชคดีของยูทัสคิดและคิลเลอร์เหมือนกันนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปหาเรื่องแชงค์สโดเขาตัดแขนมานะก็เลยกลายว่าเป็นส่งผลดีในศึกครั้งนี้ซะอย่างนั้นครับเป็นหนทางที่นำไปสู่การชนะฮอว์คินได้ครับจุดอ่อนของพลังก็อดเอเนลครับผลปีศาจโกโลโกโลครับกลายเป็นมนุษย์สายฟ้าครับผมด้วยพลังนี้ครับก็อดเอเนลเนี่ยเคยโกงความตายครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เขาหัวใจหยุดเต้นไปแล้วครับก็คือด้วยความที่แบบเป็นสายฟ้านะครับก็สามารถที่จะนวดหัวใจตัวเองได้ครับคล้ายๆกับการปั๊มหัวใจอะไรประมาณนั้นครับกระตุ้นหัวใจตัวเองทำให้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งได้ครับก็สามารถที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาโกงความตายได้ครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นขีดจำกัดเลยคือถ้าร่างกายได้รับความเสียหายในอีกรูปแบบหนึ่งครับเช่นแทงหัวใจเข้าไปตรงๆครับมีฮาคิที่แข็งแกร่งครับตัดคอก็อตเอเนลตัดแขนตัดขาตัดตัวก็อตเอเนลนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นการสร้าง damage มากพอที่จะสามารถฆ่าก็อตเอเนลได้เลยครับ เข้าใจไหมคือถ้าเกิดว่าแบบทำลายหัวใจโดยตรงแล้วก็สร้างความเสียหายกับร่างกายระดับสูงนะครับมันก็จะไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับว่าจะสามารถกระตุ้นหัวใจขึ้นมาได้หรือว่าจะสามารถปั๊มหัวใจตัวเองได้ครับเพราะร่างกายมันจะได้รับความเสียหายในถึงขั้นที่ไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้แล้วนั่นเองครับข้อจำกัดของพลังผลปีศาจโฮลุโฮลุที่ครอบครองโดยอีวันคอฟครับอีวันคอฟนี่ก็เคยโกงความตายให้กับลูฟี่นะครับในตอนที่ลูฟี่โดนพิษของแมจเจแลนเข้าไปนะอีวันคอฟเนี่ยก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไปในตัวลูฟี่ครับเพื่อเป็นการรักษาเยียวยาลูฟี่ครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความอึดของลูฟี่ขึ้นอยู่กับกำลังใจของลูฟี่แล้วก็พึ่งดวงพึ่งปาฏิหาริย์ด้วยนะครับที่ลูฟี่เนี่ยจะมีโอกาสรอดนะสุดท้ายลูฟี่สามารถรอดได้จริงๆครับแต่การโกงความตายให้กับลูฟี่ในครั้งนี้ครับคือเรียกว่าไงก็ไม่ได้ตายเลยในตอนนั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ลูฟี่ตายเร็วขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่าอายุขัยของลูฟี่คือมันลดลงครับตอนนั้นครับอีวันคอฟบอกลูฟี่ว่าอายุขัยจะลดลงเป็นระยะเวลาถึง10ปีเนี่ยโหก็คือแบบตายเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะอายุขัยลดลงเป็น10ปีนะ ไม่เหมาะกับการใช้บ่อยๆไม่เหมาะกับการใช้หลายๆครั้งครับเพราะถ้าเกิดว่ายิ่งใช้มากเท่าไหร่อายุขัยก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นครับยิ่งตายเร็วมากขึ้นเท่านั้นครับมันอาจจะดีตรงที่ไม่ได้ตายในปัจจุบันทันด่วนครับช่วยให้พ้นวิกฤตในยามคับขันจริงๆได้ครับแต่ก็จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานนั่นเองครับจุดอ่อนของพลังผลปีศาจคางเงะคางเงะของโมเรียครับพลังนี้สามารถโกงความตายได้ก็คือเอาเงานะครับไปใส่ในศพนะครับก็ทำให้กลายเป็นซอมบี้เคลื่อนไหวได้แล้วก็จะเป็นซอมบี้ที่แบบโคตรเก่งนะ ซอมบี้ที่มีการดัดแปลงร่างกายนะครับให้แข็งแรงขึ้นมาเนี่ยก็จะเก่งระดับหนึ่งแล้วครับและยิ่งเงาที่ใส่เข้าไปครับเป็นเงาของคนเก่งมากเท่าไหร่ครับมันก็จะไปทวีคูณความแข็งแกร่งให้กับซอมบี้มากเท่านั้นครับแต่อย่างที่เราทราบกันดีครับเหมือนกับเป็นพื้นฐานนะของจุดอ่อนผลปีศาจครับซอมบี้พวกนี้เนี่ยถ้าโดนเกลือหรือว่าโดนน้ำทะเลนะครับก็จะทำให้เงาหลุดออกจากร่างกายครับแล้วก็จะหมดฤทธิ์หมดพิษสงกลายเป็นศพเปล่าๆศพเปลือยๆอะไรกันไปครับผมและทั้งหมดนี้ครับก็คือจุดอ่อนของพลังอมตะครับพวกจุดอ่อนพวกขีดจำกัดของพลังที่โกงความตายนั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ